สวัสดีค่ะทุกคน เย็นนี้เราอาหารของเรานะคะทุกคน หลายคนก็คงจะเห็นแล้วเลย เห็นไหมคะทุกคน อาหารเย็นของเรา นี่ก็คือ มะละกอ มะละกอฮอลแลนด์นะคะ สุกหรือยัง เอ้ยลืมไปว่าไม่ใช่ทุเรียน โอ้ เราทิ้งเยอะเลยอะ เสียดาย ไว้กินได้ อืม หวาน อืมชอบจังเลย กล้วยหอม แล้วก็กล้วย กล้วยน้ำว้า เว้ยอร่อยอะทุกคน ซึ่งวันนี้นะทุกคนว่าเราอะเก่งขึ้นมากแล้วนะ เราก็เริ่มไปวิ่ง เริ่ม ธันวาปีที่แล้วนะ ถ้าธันวาอีกเดือนกว่าสองเดือนนี้ก็ได้หนึ่งปีแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราเก่งมากเลยตั้งแต่เราไปถึง ห้าโมงแปดนาที เราวิ่งจนถึง ห้าสิบแปดนาทีคือ เก่ง แค่นี้ก็เยี่ยมมากแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ เราตั้งใจไว้นะคะ ที่เราไม่ไปวิ่งก็อาจจะน้อยมากๆ แล้วก็ เริ่มรักษาสุขภาพขึ้นนะคะทุกคน กินผลไม้เยอะๆนะคะ นี่มะละกอ อันนี้เราก็ไปซื้อเมื่อวานนะ มะละกอที่ตลาดช้างเผือกตอนเช้ามืด ตอนเช้ามืดอะทุกคนเราไม่มีเวลาถ่ายนะคะ ไม่มีเวลาถ่ายให้ทุกคน ได้เห็น โอ้ยสีสวยอะทุกคน สีสวยมาก นี่ แล้วก็หวานมากๆคือ อุ้ยชอบมากเลย น้อง น้องอุ่นให้เหลือๆนะคะ เพราะว่าเราแช่ฟรีซนะ ตอนเย็นบางวันก็ค่อนข้างกินเยอะ บางวันก็กินน้อยๆนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าวันนี้ทำไมยังไม่ค่อยหิว หรือว่าเรากินน้ำเยอะไป ทุกวันนะคะ เราไปวิ่งมาแล้วก็หิวข้าวมากๆ แล้วก็ถ้าเวลานี้เราก็มานั่งกินข้าวแล้วนะ แต่วันนี้ขอกินผลไม้ละกัน ผลไม้อร่อยอร่อยนี้เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่ แล้วก็จะใส่กล่องแล้วก็แช่เย็นนะคะ ใส่กล่องแช่เย็นไว้เลย โอ้โห ทุกคน เออ หวานเจี๊ยบล้างมือแล้วนะคะ แล้วก็กินเองด้วย โอ้โห ดี เมล็ดนี่เราก็เอาไปปลูกได้นะคะทุกคน ชิมอีกแล้ว อืม อร่อยที่สุดเลย ถ้าเราไปซื้อแล้วมันหวานแบบนี้นะคะทุกคน เราไม่เสียดายเลยค่ะ คือมันอร่อย น้องมากินตรงนี้ก็ได้แล้ว เมื่อกี้เราบอกว่ามันไม่ มันไม่ <laughs> เราตั้ง เราตั้งกล้องอะไรเนี่ย เอ้ย ฟันสามสิบสองซี่เห็นหมดแล้วค่ะ อ่ะ นี่แหละ เราเป็นคนขี้เล่นนะคะทุกคน เล่นกับกล้องนี่แหละ สนุกดี เฮ้ยเห็นทิชชู่ <laughs> ทิชชู่บังหมดเลย ทุกคนหลายๆคนจะบอกว่า เป็นขี้มือหมดแล้ว นี่เลยค่ะ ความอร่อยอยู่ตรงนี้ ถ้าใครไม่เคยตัดแบบนี้ อย่าทำตามนะคะทุกคน อาจจะลนมือเอาได้ แต่ว่าเราทำบ่อย เรารู้จังหวะว่า เออ ลงประมาณไหน ไม่ให้มันลนมือนะคะทุกคน แต่ถ้าเราวางแบบนี้ นี่ ประมาณนี้ ก็จะไม่ลนมือเรานะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆ ได้สองกล่องเลยนะคะ กินต่อ อืม พร้อมเข้าตู้เย็นละ แล้วเราก็จะกินแกงเผ็ดนิดนึงนะคะ เราเองนึกว่ามันไม่ชัด ชัดแจ๋วอยู่นะคะ ชุดออกกำลังกายค่ะ แช่ตู้เย็นก่อน เรียบร้อยแล้วค่ะ น้องรออะไรอะลูก
รอแม่
อืม เสร็จแล้ว เราไม่ทำอะไร อืม อืม ไว้เจอ